สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็มาพบกับช่อง MadamPam แต่ก่อนอื่นนะคะ เราขอคืนความสุขให้กับประชาชนก่อน
ครับ
ด้วยการพูดกล่าวขอโทษอย่างเป็นทางการนะคะ ก่อนที่จะขอโทษก็ขอโทษเลยแล้วกันค่ะ
ขอโทษครับ ขอโทษเรื่องอะไร
เอาล่ะ ขอโทษเรื่องอะไรก็คือว่าเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยแพมนอยไปพักนึงว่าเออมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแพมเองก็ค่อนข้างโตแล้ว แต่ทำไมถึงแบบว่าเฮ้ยลำไยอะไรมากขนาดนี้เป็นชั่วโมง แต่ถามหน่อยว่าที่แพมพูดไปเนี่ยอันนั้นคือหลักความเป็นจริงล้วนๆแต่ว่าแพมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรักแพมชอบแพมในความเป็นตัวแพมแต่ว่า
เดี๋ยวผมสรุปให้ดีกว่านะครับคือ MadamPam เนี่ยเขาทำคลิป
อืม
YouTube เนี่ยเขาทำด้วยความตั้งใจมากคือเขาพิถีพิถันมาก
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็แบบอยากจะให้คนดูของแพมเนี่ยเขามีความสุข แพมเขาก็เลยคิดว่า
อืม
เอ้ย ถ้าเกิดเราพูดแล้วเราเล่นตลก เรามีการจิกกัดไปบ้าง อาจจะทำให้คลิปวิดีโอเนี่ยมันมีสีสัน
อืม
แล้วคนดูเนี่ยนะครับก็จะมีความสุขที่ได้ฟังแพมอ่ะมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีกระแสตอบรับมาทั้งชอบและไม่ชอบ
ซึ่งแพมเนี่ยนะครับเขาบางทีเนี่ยอ่าคือแพมเขาบางทีเนี่ยผมก็ยอมรับครับว่าแพมเป็นคนที่คุยกับคนแล้วสนุก
อ่านทุกคอมเมนต์อ่า
ถ้าคุณได้ลองคุยกับแพมแบบตัวตนจริงๆของเขาอ่ะผมเชื่อว่าคุณจะชอบแพมอย่างที่ผมชอบแน่นอนเพราะแพมเขาเป็นคนที่
อืม
entertain คนเก่งมาก แต่พอแพมมาอยู่หน้ากล้องปุ๊บการที่ต้องพูดคนเดียวและไม่มีอะไรตอบโต้อาจจะทำให้บางคำพูดของแพมเนี่ยมันอาจจะเกินเลยไปบ้าง
ค่ะ
อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็ไม่พอใจ
อืม
แพมเนี่ยเขาจริงจังกับการทำ YouTube มากนะครับ คือเขาอยากจะให้คนดูของเขาอ่ะได้รับประโยชน์ มีความสุข แล้วก็อยากให้คนฟังของเขาอ่ะคือชอบที่จะเป็นแบบเนี้ย คือชอบที่จะมีความมั่นใจในตัวเอง คิดอะไรก็สื่อสารออกไปตรงๆ ไม่อ้อมค้อม
ใช่
แต่ถ้ามันทำให้ใครหลายๆคนไม่สบายใจ
อืม
เราสองคนก็เลยคิดว่าเราควรจะออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการเพื่อ
ออกมาขอโทษทางการดีกว่า เป็นคลิป คลิปที่จะมาขอโทษเลย
ขอรับผิดชอบ
ใช
ใช่ครั่บ พอมีคนมาว่าแพมอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบมาติอะไรอย่างเงี้ยเขาดูเข้มแข็งก็จริง แต่ว่าเขาเป็นคน sensitive มาก เขาเอาทุกคอมเมนต์เนี่ยมาเก็บมาคิด เอามาปรับปรุง เอามาแก้ไขอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหลายวันที่เงียบไปเนี่ย
อืม
เพราะเขาแบบกลับไปตั้งสติแล้วค้นหาว่าเราจะทำอย่างไรให้คลิปเนี่ยมันดีขึ้นขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ แล้วก็แพมเองเนี่ยอยากจะบอกว่าทุกคลิปที่แพมทำอะแพมตั้งใจ อยากให้ทุกคนติดตามแพมเพราะความที่แพมเป็นแพม และก็ทุกคนได้ประโยชน์จริงๆ เราไม่อ้อมค้อม เราไม่ได้อะไรมากมาย แต่ว่าก็ทุกสิ่งทุกอย่างแพมก็ ทำเต็มที่ นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆ เจ็ดพัน Subscribe ที่ เจ็ดพัน กว่าแล้วนะ ที่ที่ทุกคนติดตามมา แต่แพมบอกทุกคนนะคะ ทุกๆคอมเมนต์นะแพมอ่านหมด ถ้าแต่ว่าแพมจะตอบหรือเปล่า ก็เหมือนที่แจ้งไว้ บางคนเนี่ยดูแล้วก็รู้สึก happy แต่บางคนที่รู้สึกไม่ happy แพมก็เสียใจ แพมบอกตรงการที่แพมเป็นสาวประเภทสองและ take ฮอร์โมนเนี่ยจะ sensitive กว่าคนอื่นๆ ซึ่งแพมก็คิดอยู่เสมอว่าอะไรทำแล้วดีแพมก็จะทำต่ออะไรที่ไม่ดีแพมก็จะหยุดทำ มันเคยน้อยใจถึงกับว่าไม่อยากทำต่อ แต่ว่าคนดูอีกหลายคนที่กด subscribe ทั้งที่ผ่านมาแล้วก็กด subscribe ติดตามแพมเนี่ยเขาก็อยากจะดูในสิ่งที่ดีที่สุด แพมก็เลยเอาทุกคนเนี่ยมารวมกัน แต่พอกลายเป็นว่าพอรวมกันแล้วมันพัง แพมก็จะรู้สึกแย่กว่าเดิม แพมก็ไม่มีแรงที่จะทำต่อ ทุกคอมเมนต์แพมอ่านมาค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์เพราะว่าแพม login ไว้ในคอมนะคะ แพมเลยไม่สามารถที่จะตอบได้หมดทุกคอมเมนต์ นอกจากว่าคอมที่คุณวิทย์ตัดต่อเนี่ยว่าง ก็แพมเองก็เป็นคนตรงๆอย่างนี้ละค่ะ อยากจะให้ทุกคนแบบว่าเข้าใจค่ะ แต่จริงๆแพมบอกเลยว่าแพมเสียใจ ก็เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วทุกคนอยากจะให้แพมทำต่อ แพมก็จะทำ แต่ถ้าทุกคนบอกว่าให้หยุดทำเลิกความเป็น MadamPam ซะตรงนี้ แพมก็จะไม่ทำให้คุณอีกต่อไป ดีไหมคะ
ถ้ายังไงเนี่ยมีความคิดเห็นหรือว่ามีข้อเสนอแนะอย่างไร อยากจะให้แพมเนี่ยปฏิบัตินะครับทำคลิปอย่างไรก็ช่วยคอมเมนต์เป็นแนวทางหน่อยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราสองคนก็พยายามคิดคอนเทนต์บางคลิปก็ดีมากบางคลิปก็อาจจะมีการออกทะเลไปบ้าง หรือบางคลิปก็อาจจะทำให้หลายๆคนฟังแล้วไม่เกิดความไม่สบายใจ ก็ถ้ายังไงเนี่ยอยากจะให้ feedback กลับมานะครับว่าเราพอจะแก้ไขอะไรได้ไหมเพื่อทำให้คลิปวิดีโอของพวกเราเนี่ยมันทำให้คนดูเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้น และผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่ผมประทับใจในการทำช่อง MadamPam มากๆเลยก็คือมีต้องเรียกว่าเป็นลูกสาวได้ไหม
อืมลูกๆลูกๆลูกๆวันนี้เราเพิ่งกลับเออ
ลูกสาว เพื่อนผู้หญิงนะฮะเขาบอกว่าแพมเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ ทุกๆคอมเมนต์ใน inbox แพมก็จะพยายามตอบให้หมด
อ่า
เพราะว่าการที่เขาส่งข้อความมาหาแพมแล้วที่คุณคอมเมนต์กันมาไม่ว่าจะใน YouTube และใน Facebook เนี่ยแพมเองอ่านหมด เราอ่านเนี่ยเราจะนึกถึงใจเขาใจเราแพมก็จะเข้าถึงทุกๆคนได้มากขึ้นมากกว่า ทุกทุกตัวหนังสือเนี่ยแพมพยายามคิดมาถึงเป็นคำพูด
อืม
แพมเลยรู้สึกว่าเออ sensitive แล้วก็แพมพยายามเข้าใจทุกคน
จ้ะ
แต่ว่าบางทีทุกคนอาจจะเอ่อรับสารที่แพมส่งไปอาจจะได้ไม่ทั่วถึงแพมก็ต้องขอโทษตรงนี้ด้วยละกัน แต่ว่าจริงๆแล้วที่ทำเนี่ยก็อยากจะทำให้ดีที่สุดนะคะ
เพราะฉะนั้นครั้งต่อๆไปนะครับคลิปของแพมเนี่ยเราก็จะมีความสุภาพมากยิ่งขึ้นคำหยาบของเราก็อาจจะน้อยลงไปเยอะเลยเพื่อที่เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนด้วยดีไหม
เอ่อ
ไม่รับประกันแน่เลย
ไม่รับประกันไม่รับประกันไม่ขอรับประกันเพราะว่าแพมเองเนี่ยอ่ะก็มีหลุดบ้างอ่ะตอนแพมเป็นอาจารย์สอนแพมก็จะมีภาษาหยาบคายออกไปตามปกติเหมือนเหมือนชีวิตอ่าก็ก็อยู่ที่เป็นหน้าที่ของคุณวิทย์ที่จะดูดเสียงออกละกันแล้วก็ตัดต่อออกไป
จ้ะ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าเข้าใจ เอาว่าจะน้อยลงหน่อยอ่า อ่า อ่า เชื่อผมเถอะครับว่าเมียผมทำคลิปทุกคลิปเนี่ยเจตนาเนี่ยคือตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆนะครับดังนั้นถ้าคลิปไหนทำอะไรไปแล้วเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ก็อยากจะขอกราบขอโทษแทนเมียของผมด้วยนะครับ
อ่า ค่ะก็อยากให้ทุกคนรับรู้ไว้ตรงนี้ค่ะว่าคลิปทุกคลิปที่แพมทำไปเนี่ยเป็นคลิปที่ทำจากหัวใจอยากจะให้ทุกคนดูด้วยความบันเทิงนะคะบางอย่างมันก็เป็นการแสดงแล้วก็บางอย่างมันก็คือความจริงที่สอดแทรกไปแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้ไว้ว่าทุกอย่างที่แพมส่งไปให้คุณเนี่ยคือประโยชน์
อื
นะคะ
อืมอืม
ก็ให้คุณคิดไปว่าสิ่งที่แพมพูดเป็นภาษาที่อาจจะฟังไม่ได้สำหรับบางคนเนี่ยเพราะว่าแพมต้องการที่จะเข้าถึงทุกๆคนมากกว่า
อืมอืม
นะคะเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนรู้สึกว่าแพมเป็นเพื่อนเพราะภาษาพวกนี้ทุกคนที่เป็นเพื่อนเขาพูดกัน
อืมอืม อ่าอ่าแต่เอาเป็นว่า
นะคะแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่รู้ไม่รู้จัก MadamPam มากพอเลยก็เลยคิดว่าแพมไม่ใช่เพื่อนด้วยหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือทุกอย่างมันมีการที่ต้องผิดพลาดต้องแก้ไขต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องเติบโตไปด้วยนะครับก็วันนี้จะอยากใช้โอกาสเนี้ยทำให้คนดูของแพมกับแพมเนี่ยคือเติบโตไปพร้อมๆกันแพมก็จะรับปากใช่ไหมว่าจะทำคลิปให้ดียิ่งขึ้น
อืม ใช่เพราะว่า ค่ะ ก็จริงๆนี่แพมทุ่มเททุกคลิปนะ
รู้แล้ว
บางทีเนี่ยเดินไปซื้อเครื่องสำอางหมดเป็นพันๆหลายพันเหมือนกันเนาะแทนที่ว่าเราจะมีแค่นี้แล้วเราจะหยุดพัฒนาไม่ค่ะแพมพร้อมที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเฮ้ยเล่นใหญ่เล่นจริงไม่เล่น
อ่า อ่าอ่า
stand-in เลยอะไรอย่างนี้ขอบอกเลยนะคะแล้วก็เราก็ดีใจมากๆค่ะที่ว่าเอ่อหลายๆคนเนี่ยเขาติดตาม
อ่าอ่านะครับ
MadamPam
อ่า
แล้วก็เขาเจอเราแล้วเขาทักในที่ใน
สาธารณะ
ที่สาธารณะว่าติดตามมาจากช่องมาดามแพม
อ่า อ่าอ่า
แพมปลื้มนะคุณวิทย์เองก็น่าจะรู้สึกปลื้มไม่มากก็น้อยแหละเพราะทุกคนจะทัก MadamPam มาจากช่อง Start Your Way ใช่ไหมโดยที่ไม่ทักคุณวิทย์ก่อนคุณวิทย์ก็จะมีความเสียใจบ้างเบาๆแต่ว่าเอาเป็นว่าแพมก็ดีใจนะที่ทักแพมไม่ว่าคุณจะติดตามอยู่ใน Make Up by วิลพัฒน์เอ่อหรือวิลพัฒน์ศรีสกุลเมคีหรือว่าอาจจะเป็นรายการเสือติดปีกหรือว่าอาจจะเป็นรายการของพี่บุ๋มปนัดดาแล้วก็หรืออาจจะติดตามมาจากช่อง MadamPam วันนี้เป็นงานที่ Attitude มามีน้องๆหลายท่านบอกติดตามคลิปของ MadamPam อยู่เอออันนั้นมันก็เฮ้ยซึ้งใจจริงๆค่ะรู้สึกดีนะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยเห็นแพมและจำได้แต่ไม่กล้าทักแพมเองก็รู้สึกดีว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยได้รับการตอบกลับมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหน้า
อ่า อ่า
Facebook ของเราเนี่ยมีคนติดตามอยู่เยอะไม่ได้แค่ว่าติดตามอย่างเดียวแต่แพมไม่ตอบกลับแพมตอบกลับทุกคนค่ะขอให้คุณติดตามว่าแพมเนี่ยตอบกลับคุณให้คุณได้รู้ว่าเนี่ยแพมทำเพื่อคุณจริงๆขอโทษด้วยละกันค่ะกราบขออภัยค่ะที่ทำให้หลายๆท่านอาจจะไม่ชอบนะคะแต่ว่าแพมก็จะพัฒนาทุกอย่างให้ดีขึ้นแหละแต่ว่าอ่านจริงๆนะอ่านคอมเมนต์ก็น้ำตาไหลอย่างนี้แหละ
อ่า อ่า อ่าอ่านะครับไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีแพมน้ำตาไหลเสมอเพราะว่าเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟมากนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปแพมก็จะพัฒนาคลิปของตัวเองให้มีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นไม่ออกทะเลไป
แต่ทะเลสนุกนะ เออ
<laughs> แล้วก็พยายามจะไม่ใช้คำหยาบนะครับเรื่องของการจิกกัดก็จะลดลงหน่อยนึงแต่ความจริงแล้วเขาจิกกัดผัวประจำครับผม
ไม่ไม่ใช่แค่ผัวแม่ผัวฉันก็จิกกัดพี่ผัวฉันก็จิกกัด
<laughs> แต่ทุกคนในบ้านชอบมากทุกคนในบ้านสนุกมากนะฮะแล้วก็อยากจะให้
จิกกัดทุกคน ก็ให้คิดว่าเป็นการแสดงแล้วกันเนาะ
อ่าแต่เราก็อยากจะให้คนดูเลยครับก็คือเติบโตไปด้วยกันด้วยการพยายามพัฒนาตัวเองให้สวยให้มีความมั่นใจในการแต่งหน้าแต่งตัวเป็นในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นจริงๆนะครับ
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าแพมสวยได้คุณก็สวยได้เช่นเดียวกันกับ MadamPam ค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณที่ให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงเวลาต้องอบรมเมียละ